สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียามสายๆครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมา กิจกรรมวันว่างครับผม พี่น้อง หาปลาไหลไปเลี้ยงครับพี่น้อง นี่ได้แล้วตัวหนึ่งลูกปลาไหลครับ แม่มันเขาไปกินเบิดเหรอ เอาไปเลี้ยงไว้แต่กินครับ หาจกน้ำสานี่นะครับ ปลาไหลมันออกไข่บ้างไข่ครับพี่น้อง แม่มันสงสัยเข้าไปกินเบิดละแม่มัน นี่พี่น้องตัวหนึง นี่ ปลาไหลหน่อยครับ พี่น้อง เอาไปเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ครับ หรือว่าวงสวมนะครับพี่น้อง สร้างแหล่งอาหารครับผม สร้างแหล่งอาหารไปเถอะกินครับ ยามอยากกินก็บ่ยากพี่น้องเอ้ย ตักในบ่อเจ้าของครับ หมดก้อนเอาเมื่อแล้วครับ40กว่าโต ตายไป5โต หลอด44ครับผม นี่หาจกน้ำขอบจานครับ ใส่ถุงมือยางแล้วก็จกเอา สระหน่วยนี่เขาเคยได้ เสาเดียว 3-4 โลเนี่ยพี่น้องเอ้ย ปลาไหลธรรมศาสตร์ครับ นี่ได้อีกแล้วตัวนึงพี่น้อง ได้อีกแล้วได้อีกแล้วนี่ ไปอนุบาลไว้ครับ สั่งแรงอาหารไปเถอะกินพี่น้องเอ้ย ยามอยากเข้าก็เอาในบ่อเฮาละ เลี้ยงไว้กิน เป็นคนมักกินปลาไหลครับผม บ่ต้องไปหาซื้อเขายากแล้วก็มันเลี้ยงก็ถามมันใหญ่ดีว่ะ นี่ตัวนึงตัวนึง โอ้ยบ่ทันจ่อยพี่น้องเอ้ย ไม่ทันจ่อยไม่ทันจ่อย สร้างแหล่งอาหาร ปลาไหลไว้ถ้ากินครับผม